ดีครับคลิปนี้เรามาดูการติดตั้งพัดลมดูดควันดูดความร้อนในห้องครัวกันครับ ห้องครัวที่นี่นะครับโชคดีมีลูกหมุนอยู่บนหลังคาเป็นหลังคาค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ลูกหมุนก็ไม่สามารถดูดควันและระบายความร้อนออกได้ทันนะครับ ประกอบกับฮูดดูดควันที่มีนั้นก็กำลังไม่เพียงพอนะครับเป็นฮูดที่เราทำกันง่ายๆตามร้านต่างๆ จึงทำให้มีปัญหาเรื่องของควันที่ตลบอบอวนอยู่ในห้องครัวแล้วก็ความร้อน เราก็ติดตั้งพัดลมระบายอากาศใต้ลูกหมุนนี้ไปเลยครับดันควันกลิ่นความร้อนให้ออกทางหลังคาไป โชคดีที่ยังมีลูกหมุนครับ เรามาดูเสียงกันบ้างครับ
น้ำปิดตัวนี้น้ำปิดไหม
สังเกตว่า
สองตัวเลย
เสียงเบาไหม พัดลมในครัวเนี่ยถ้าเสียงดังเกินไปเป็นพัดลมใบแดงๆเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็มันแรงมากเกินไปจนทำให้หลังคามันกระพือและสั่น ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ครับ